พยายามจะฝึกให้น้องอะขับถ่ายเป็นที่เป็นทางแต่สุดท้ายอะที่โปรดของน้องคือ
เป็นไงฮะ อ่า
พรม
โอ้ย
ทุกพรมในบ้าน
ควบคุมเขานะฮะแล้วก็ฝึกเขาจนสามารถขับถ่ายได้เป็นที่แล้ว
ครับ
นะครับสวัสดีครับวันนี้โค้ชเชานะครับอยู่กับคุณน้ำตาลนะครับน้องโคจิแล้วก็คุณเคนนะครับวันนี้โค้ชเชาฝึกน้องโคจินะครับคือโฟกัสเป็นเรื่องของการขับถ่ายโดยเฉพาะเลยนะครับก็สนุกสนานกันมากนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเล่าให้คนดูฟังนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเรียนกับโค้ชเชาอ่ะน้องขับถ่ายอย่างไรบ้างแล้วก็ปวดขนาดไหนลองระบาย
เรื่องขับถ่ายนะครับก็ตอนแรกเนี่ยน้องพยายามจะฝึกให้น้องขับถ่ายเป็นที่เป็นทางแต่สุดท้ายอ่ะที่โปรดของน้องคือ
เป็นไงฮะ อ่า
พรม
โอ้ย
ทุกพรมในบ้าน
คือผม
ไม่
ของเช็ดเท้า
ไม่ว่าจะฉี่
อืม
จะอึพรมเช็ดเท้าหรือพรมที่แบบว่าเอาไว้ประดับบ้านโดนทุกพรม
<laughs> หนักสุดเนี่ยผมประดับบ้านนะ
หนักสุดใช่ต้องมานั่งพอแบบนอกจากจะพรมแล้วบางทีก็จะไปหยอดตามพื้นที่เป็นกระเบื้องพอพื้นที่เป็นกระเบื้องเราโดนมันเหนียวเนาะ
อืมอืม อ่าครับ
ผมผมกับแฟนก็ไม่ค่อยชอบบ้านเหนียวสุดท้ายต้องมานั่งถูบ้านทุกวันเลย
<laughs> โอ้โห
มันทำงานเสร็จกลับมาก็เหนื่อยเราก็อยากจะขึ้นนอนเนาะ
อืมอืม
กลายเป็นว่าพอเราจะเริ่มถูบ้านเราก็ต้องดูดฝุ่นก่อน <laughs> กลายเป็นว่า
<laughs> เออครับ
ทำงานบ้านทุกวันจนแบบเอ๊ะเราก็เลยมานั่งหาดูว่าเอ๊ะมันมีที่ไหนบ้างที่แบบว่าพอจะฝึกน้องหมาให้แบบขี่เป็นที่เป็นทางมั่งเผื่อแบบจะปรับจากสิ่งที่เราเคยรู้อะให้มันแบบเข้าร่องเข้ารอยอะคือแบบบางทีเราก็รู้มาแต่เรารู้ไม่ได้หมดว่าแบบเราต้องฝึกยังไงอะไรแบบไหนอืมอะไรแบบนั้นเราก็มาเจอโค้ชเชาเนี่ยแหละครับ
อืมอืม ครับ อืมแล้วจุดตัดสินใจคือได้ยินมาว่าดูมาหลายเจ้าเหมือนกันนะฮะจุดตัดสินใจที่แบบเอ้ยโค้ชเชาเลย
เอาจริงๆอ่ะผม เอาจริงๆผมอะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแต่ก่อนที่ผมแค่มีความรู้สึกผมอยากจะ
อืม ครับ
train หมาอยู่แล้วแล้วการที่ train หมาเนี่ยผมเข้าใจว่าราคามันจะเป็นประมาณนี้แต่ก่อนที่ผมจะมาเจอโค้ชเชาอะผมมาเปรียบเทียบกับหลายเจ้าเพราะว่า
อืมอืม
ตอนที่ผม search หา Google อะผมไม่ได้เจอโค้ชเชาก่อนอันดับแรกผมจะไปเจอโค้ชอันนึงแต่เสร็จแล้วพอเราเริ่มดูหลายเจ้าเราเริ่ม
ครับ
rate ราคากับความคุ้มค่าครับบางเจ้าก็จะแบบว่าเอ๊ะราคาเท่านี้นะแต่เรียนแค่สามชั่วโมงซึ่งผมมองว่าการที่ train หมากับแมวหรือ train สัตว์อะครับที่มันไม่สามารถพูดภาษาคนได้อะผมว่าสามชั่วโมงมันไม่ได้เพียงพอกับสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการจะ
ครับ <laughs> อืม
train เขาจริงๆหรือบางเจ้าเราก็อาจจะเจอแบบเฮ้ยราคานี้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะซอยให้เรามาเรียนวันละชั่วโมงผมว่าวันละชั่วโมงนี่แย่กว่าแบบสามชั่วโมงอีกนะเราก็เลยแบบเออไม่แน่ไม่แน่ใจว่า
อ่า อืม
search ไป search มายังไงแล้วก็เอออยู่ๆก็เหมือนแบบเจอ ad Facebook ของคุณเชาขึ้นมาแล้วก็แบบว่าราคานี้พอๆกับเจ้าอื่นเลยนะแต่ว่าเรียนทั้งวันตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นผมว่าโอเคกับการที่ว่า
อ่า ทั้งวันไปเลยดีกว่าอืม
ทั้งวันทั้งไปเลยดีกว่าเพราะผมว่าหมากับแมวหรือสัตว์เลี้ยงเราอะอะไรก็แล้วแต่มันพูดภาษาคนไม่ได้เนาะการที่เราจะไป
ครับ อืม
train แค่แบบใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งหรือสามชั่วโมงมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ
และยิ่งเป็นปัญหาของน้องด้วยนะทุกคนที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายซึ่งการขับถ่ายมันจะต้องใช้เวลานะฮะการมาทั้งวันก็จะได้ฝึกกันเต็มที่นะฮะวันนี้เราก็ฝึกกันไปทั้งวันเลยก็กว่าน้องจะขับถ่ายกว่าน้องจะปวดฉี่ก็แบบเราก็ต้องบิ้วให้เขาปวดบิ้วให้เขาขับถ่ายแล้วเราก็จะได้
ใช่ ใช่
control ให้เขาขับถ่ายได้ถูกที่ให้ได้นะครับวันนี้ฝึกไปแล้วเดี๋ยวเล่าให้คนดูฟังหน่อยนะครับว่าประทับใจอะไรบ้าง
จากที่ลองฟังคุณเชาสอนดูนะจากเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อธิบายให้ฟังคือมันได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะสิ่งที่เราเคยทำกับมันหรือสิ่งที่มันเข้าใจว่าเราต้องมันต้องทำอะไรให้เราเพื่อให้มันได้อะไรสักอย่างกลับไปอะเหมือนเราจะเข้าใจกันผิด
ครับ อืม อืม <laughs>
<laughs> มัน
ตอนนี้เข้าใจมากขึ้นเลย
ใช่
มันเป็นความเข้าใจแบบสวนทางกันน่ะเออแบบบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยขังหมาหมาเห่าพอมันเห่าเยอะเราต้องไปปล่อยผมว่าการทำแบบนั้นอะเท่าที่ลองเรียนหรือสัมผัสดูวันนี้มันคือการ
ใช่ไหม ครับ อ่า อืม
spoil หมาการทำแบบนั้นคือหมามันน่าจะเข้าใจว่าเฮ้ยการที่มันเห่ามันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าให้เราปล่อยมันนะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าหมามันจะเรียนรู้จากพฤติกรรมซ้ำๆแหละว่ามันเห่าแบบเนี้ยท่าเนี้ยหรือเราด่ามันหนึ่งครั้งสองครั้งสุดท้ายเราใจอ่อนครั้งที่สามสิ่งที่มันได้คือได้ออกจากกรงแต่ว่าพอมาเรียนแล้วความรู้ความเข้าใจมันก็แบบมันก็เปลี่ยนไปเนาะเออก็เข้าใจมากขึ้นว่าเออการทำแบบนั้นมันเป็นการ
อะไร ครับ อ่า อืมอืม
spoil สัตว์เลี้ยงแล้วมันมันจะทำให้มันติดนิสัยแล้วมันจะแย่
ครับ
มันจะไม่เป็นระเบียบ
ทีนี้เรื่องการขับถ่ายของน้องบ้างนะครับ วันนี้ควบคุมเขานะฮะ แล้วก็ฝึกเขาจนสามารถขับถ่ายได้เป็นที่แล้ว
ครับ
นะครับ ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจแต่ว่าการฝึกขับถ่ายถ้าจะบอกตรงๆก็คือฝึกไม่ได้ยากแต่แค่ต้องทำบ่อยๆให้มันชิน <laughs> ใช่
<laughs> ได้ ถูกต้องเลยครับ ก็คือฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำรอบบ่อยๆ นะ ให้เขาขับถ่ายให้ถูกที่ ซ้ำๆ ซ้ำๆ แป๊บเดียวเขาก็จะจำได้อย่างวันนี้เขาก็คือตอนแรกอะเราฝึกเนาะ
ใช่
กว่าเขาจะยอมขับถ่ายบนแพดจำได้ไหม
ใช่
ครั้งแรกจำได้ไหม ใช้เวลานานมากสักพักขนาด
นานมาก
ขนาดแบบเขาไม่ได้ขับถ่าย ไม่ได้ฉี่มาประมาณ สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งอะ
สองชั่วโมง
แต่น้องไม่ยอมฉี่บนแพดให้เราง่ายๆ อันนี้คือครั้งแรกนะ แต่พอเขายอมฉี่บนแพดให้เราได้ครั้งแรกปุ๊บ ครั้งต่อๆไปเร็วขึ้น
ก็คือเร็วขึ้นง่ายขึ้นใช่ค่ะ
นะครับ สังเกตไหมครับเดี๋ยวถามคุณน้ำตาลบ้างดีกว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่รู้จักนะครับ มีปัญหาคล้ายๆกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เช่นเรื่องเห่า เอ่อ หรือโดยเฉพาะเรื่องขับถ่ายอย่างน้องเนี่ย อยากจะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชชาไหมครับ
ก็แนะนำค่ะเพราะว่าพาน้องมาเรียนคือเรียนเรื่อยๆสบายๆแบบไม่กดดันอะ
ครับ
เหมือนเพื่อนกันคุยกันอ่ะ
ใช่ เหมือนเออใช่เหมือน
<laughs> อารมณ์เหมือนคุย
อืม
เหมือนเหมือนเพื่อนสอนกันอะไร
กันนะชิลๆนะ
แต่ผมแนะนำให้มาเรียนนะเพราะ
อย่างเงี้ย
อืม
ว่ามันทำให้เราเข้าใจสัตว์เลี้ยงเรามากขึ้นนะเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงคือทุกวันนี้คนเราอ่ะเอาผมพูดตรงๆนะร้อยละแปดสิบเลยแล้วกัน
ครับ ครับ
มโนไปเองว่าเราเข้าใจมัน <laughs> อ่าพูดตรงๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ได้แบบที่เราเข้าใจ
<laughs> คือเข้าใจก็แบบแต่บางส่วนนะครับเข้าใจไม่จริง
ใช่
ไม่ได้เข้าใจหมดทุกอย่าง
แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ได้กับหมาทุกประเภทด้วยบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเลี้ยงแบบเนี้ยแต่ว่าหมาเขาโอเคไงมันก็แค่หมาเขาไง
อืม ครับ
เพราะหมาแต่ละคนอ่ะนิสัยมันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าสมมติเราเข้าใจด้วยพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงจริงๆอ่ะมันจะใช้ได้กับทุกประเภทอะ
สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณน้องโคจิมากเลยนะครับ คุณเคนนะครับ แล้วก็คุณน้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากฝึกแบบนี้นะครับ กับโค้ชชาวนะครับ ก็สามารถทักมาได้ง่ายๆ ที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชชาวนะครับ แบบเรียนตัวต่อตัวแบบนี้ก็มีนะครับ แบบคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีนะครับ แบบฝากฝึกประจำให้โค้ชชาวฝึกให้เลยก็มีนะครับ ยังไงก็ทักมาคุยกันละกันนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเลย